สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็ในยามแรงแรงเนาะ กะ สิพากันไปแหย่ไข่มดแดงพี่น้องไปกับ น้องสาวเนาะ กับสาวปานแล้วก็มี สาวเต้ยนำพี่น้องไปหาแหย่ กินนี่แหละ หายามหาอาหารแรงพี่น้อง พี่นางนี่เห็นแล้วมาไว้ เข้ามาไว้ มันไก่ค่อนข้างแบบสิอึดแน่เลยพี่น้องพอคนแย่ ขายหลายหลายเลยเนาะ นี่ใช่แน่มาเห็นอยู่กิน
มาเนี่ย
ฮะ
มาเนี่ย นี่ไงห้องจอน
ใช่ ห้างใด นี่นี่ห้างอยู่นี่นี่ หืมนี่นี่มันแย่ห้างนี่
ใช่
เห็นบอกพี่น้อง
ป้าป้าใหญ่ค่ะ
นี่นี่ อ๋อสิไปหาห้างใหญ่ไม่ได้มีได้นางเอ่ย อ่ะ แย่มึงดู ผู้เอากระตากขึ้นกับบัทึกอ้าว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 ของ สปานแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เอา เอา งอกแงกงอกแงกงอกแงกอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ใช่ละค่ะบุแดงมัน
เคาะเบิ้งฮะเดฮะฮะเดมีดอกสักเออมีอยู่ได้นาง เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเดฮะ
มันเหี่ยวเบิดเลยนะ
เอ้ย บ่เห็นเนาะพี่น้องมันแบบ มันสูงเลยกล้องคอยมันก็มืดมืด เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
นั่น <laughs> เบิดแล้ว เดี๋ยวผู้หังนะผู้นะ เบิดแล้ว
หมดอุ้ย
น้อยเดียว ตาเป็น
ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวถ่าย
มันมืดอะ
เออถ่ายเอาเฟซอีกา ซูมไป พูดอยู่บอก นี่แต่แม่มดแดงมันคุใส่น้อยตา โอ้ยอาหารสันสูงนี่ก็ได้ กินยากกินช้าเลย
พอพอพอ
เฮ้ยยังอยู่ด้วยนี่นี่พี่ไข่มันอยู่อีกช่อง
เอาซะเอา
เออ เออสลัดเลย เนี่ยโอ้ยไข่ไม่ได้เข้าไปตา
กระตะกับอันนั้นบริคือกัน
นี่มันอยู่ช่อง ช่องรีบ ไอ้ไอ้ไอ้ เออ นี่แต่ไข่นี่นะเอ้ย นะ โคตรเขียว พลาดน้ำแน่
เอ็มเอ็มมันปลงมาเอ็มเอ็มมันนิวเชิงเอ็มเอ็ม
โอ้บดีเชิง เย็ดอะไรให้กูขึ้นกกไม้บ่
เออ ตะกะจะแหน่เราประจัก
นี่ว่า มาจับด้วยใส่ขึ้นกกไม้ มาจับไม้โด
นะ
เฮ้ยหมูแดงก็ลงมาอำกูแล้ว
อย่าจะได้เนาะ พูนนางงามเพิ่นอยู่ในกกไม้
มัน ไม่เขาบ่เทิงพี่น้อง
โอ้ยกระเจ้าแหน่เลยลงลงลง
ใช่แง่
ข้ามไผ่เขาสิจัก
ฮะ ทำไมแง่
ฮานะหักกระเจ้าแหน่เป็นโฮอยู่งงอยู่
แม่นบ่
เออฮานะฮะ ลองมึงดูอ่ะ เออเจ็บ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 
ยังไม่นาง ว้าแต่หมูแดงสิพี่น้อง
แม่น ปอ
มากขนาด
ฮะ
มันหายมันที่เข้าอยู่บ่กระตานี่
ช็อก เขาอยู่เขาอยู่
ตูนเข้าไป
เออเออปอมันเบียกตกเลย มันมันออกไกลกระตาเนี่ยค่ะอันนี้ขนาดไข่แม่ไข่แยงมัน
แดงก็กินกูพอหมดแดง เห็นอยู่บ่
เออเจ็บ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 
เข้ากระตาอยู่บ่
จักแล้ว
พอปกปกลงตาราง
เก็บเอา
เก็บมาไหม
เก็บเอามันโฉะชะหัวเขาได้ปะ มันไปถือกับกระตานะ
เฮ้ยได้จ้ะ มันเข้าก็ได้
เหี่ยปั๊ด ต้องมาเก็บเอาโลด
อ๋อบ่ได้เข้ากระตาได้บักหลายนึง อืม
ไม่ได้ถือกระตาจักดีผูกตกลงตารางตกแตกตกแตกอยู่ พอพอ เบิดแล้ว
เห็นบ่
เออ เฮ็ดจนหางมันเพไปเลย
เหลือน้อยหนึ่งมีแต่ใบตอง
เด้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  เออเออเออหมดแดงหมดแดงหมดแดง
มึงเออถือมึงเออมุดแดง
เออเออถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว มันเหี่ยลงมาไหนหัน
มันคือกระต่ายอยู่บ่
จัก มันบริถึก มันโดดลงขู่บนแหละ
สิตายเลยเนี่ย ผู้สั่งกับพ่อผู้สั่ง มีต้นผู้แยงจะดีเลยเนาะ
อืม
โอ้ย อันนี้จะเป็นของชาเตยเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น่านพอได้กินเลยได้เฮ้ย เฮ้ย อืมน่ะนี่ อืม พอแล้วแรงเลยนะ แดงอึกเอง ชาเตยได้หลายหรือไว้อะไร ผู้เดียว
ลายแหละ
สปานได้หังนี่นาง นี่เพิ่งว่าสลายโอ้ยสิตายเลย
ห้างตึ้ง
อ้าว
ในลายบ่เอ่ย
ตาย เฮ้ยมันไม่ได้เข้า
โอ้โอ้ กระต่ายมันน้อยบ่
เออ กระตามันน้อยนะ
เพียงกกเพียงกระต่าย
แถมอีกอย่างมันก็บ่ถือนะสปันสี่ ป้าหมดแดงหุ่มเองได้เฮ้ยเอ้ยอันนี้ ตายแหละ มันแย่หังนี่ เป็นผู้สาวแย่ไข่มดแดง
ลองนะมันเฮ้ย มึงมึงมึง
ตายเลยนี่ ได้บ่ซ้ำฮอตเตยซ้ำ
ขอปอกปอก
<laughs> ห่านน้อยเดียวหนึ่ง
ปอกเออ
<laughs>
หนีดู แย่แย่
ว้ายแหน่บ่ได้ได้ แย่นะแม่ <laughs> เร็ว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 
อย่ามาสั่งได้
อยู่ในแคมป์ทางพี่น้องหากินก็ลำบากแท้ๆผู้น้องสาวก็ได้
ตาก็หัว
สิเอากระตากกวบหัวคอยเลย
บ่เทิกดอกเบิ่งจงเบิ่งแย่กระตากระตาปีได้ บ่เข้ากระตานะพี่มาแย่ทางพี่นะ
อ๋อ
มาแย่ทางพี่
กูแย่บ่เป็น กูแย่บ่เป็น ล่าสุดกูแย่บ่เป็น
มันคู่สิหัวเตงหั่นน่ะ
พี่น้องอีเทิงปลาย
เอวเอว
แม่มัน
มันเข้าบ่ได้นี่นะ
แดง
แย่มึงกล้องอะ
แย่มือกล้องอ่ะ
อ่า
เข้าอีบ้า
ทำไปนะ มันบริเข้าก็ตาได้หัน
เอ็นไม่ใช่กระต่ายเลยได้
เออเข้าอยู่หน่อยหนึ่ง บอกเข้านะ มันอยู่มันตกเบื้องนี่พี่นะ อุ้ย เออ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  เพื่อนพาเจ้าแบกไม้อันแง่มาแดงทาง
ว่าแล้วก็แบกเลย เอามาอึกมันม่วงแล้วเนี่ย โอ้ยตายแหละ ตายแหละ ตายแท้
คบกันนี่
ด้วย จะมีไข่ไหม
โอ้โอ้
นี่บ่
เออเออเจ็บเจ็บ มีอะไรเนาะ เหียปัด โผกองอยู่ที่ดินพู
อะงะ นี่ต่ำสุดแล้วนะฮะ นี่มาห่างกัน
ทำไปนะ เอ็ม <laughs> ตะเทิงผู้ ตัวเทิงเอาอยู่ บ่จักตัวเทิงอีกเลย เขาชื่อว่าอะไร
ไม่แย่ได้ใช่ไหม
เซตเพิ่นอ้าว
โอ้ แย่ลำบากพอดี แย่ลำบาก มันนะนี่เด้อ
บ่
แล้วก็ตากวมหัวจุกเลยนะ ไม่ต้องเปิดแผ่น มุมสูง น่ะ น่ะ อ๋อเขาขุบเลย
โซทั้งหลุมมันหั่น เออ เลยค่ะ โดดลงขู่อยู่
ลายนะ
เออ
ลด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  ลดลงมา อย่าให้ต้องใช้ความรุนแรง พี่ไม่ชอบใช้ความรุนแรง
หนาอยู่ในเหงามันค่ะ
เราได้ เพราะอัน
พอไปเอาตัวนั้นไปนี่
ไม่ระบอก
เออ
โอ้
ว่าผู้ขายลายเลย
บ่ตก ถือกระต่ายอยู่บ่ ปกปกอยู่
เบิดแล้วปะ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 
มาดู
ตกอยู่เด้ค่ะ เช็ดเช็ดอ่ะเช็ดอ่ะ
นี่ก็คือผลงานของเรานะ จนขำจนมืดพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบ แต่ว่ามันมีใบตองเนาะ โอ้ยขำมืดตาพี่น้องได้หลายเติบพี่น้อง
วิสิหายหัวแล้ว
พอกินแล้ว <laughs> เมื่อก่อนบัดนี้
วันมืดแล้วก็ให้กูมาเห็นอีกแล้ว มาจับมันคำมันมืด
<laughs> สปันชีจมเลย ถ่ายแล้ว ตอนนี้ก็ชีพากันเมื่อเลยพี่น้องเพราะว่า มันค่ำมืดแล้วเนาะย่านอีเมดา เพื่อสิเป็นไหลแม่มันออกอีก <laughs> หากินจนค่ำจนมืด สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe เนาะที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เข้าไปก่อนพี่น้องสบายดีเจ็บแห้งแล้วบ่ไหว